L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เข้าใหม่ครับผม ตัวนี้มีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ มาสภาพเดิมๆนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ อุปกรณ์นะครับ ยางดีสี่เส้นครับ ยางดอกสูงๆเลยนะครับสี่เส้นนะครับ มาเดิมๆครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นรถไล่ครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ครับ ท้ายก็สวยๆเลยครับ นะครับ ไม่มีซีลรั่วนะครับ ตัวนี้ก็มาเดิม เพลาลากมีนะครับ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผม ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับ นี่นะครับผานเป็นผานห้านะครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ใบแรกนะครับ ผานเป็นผานห้า บิ๊กแท็กเตอร์ครับ ผานบิ๊กนะครับ สวยๆครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถปีห้าสามนะครับ เป็น สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นตัวคอดำนะครับ ชั่วโมง สองพันสองร้อย ครับ ครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หลังคาก็มาเดิมครับ ไม่มีแตกมีร้าวนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ร้านเราก็เช็คให้นะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้ครับ แล้วก็เช็คระบบไฟให้ครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ นะครับ เอาแบบว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้เดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะครับ เดินไฟใส่ให้ทุกระบบเลยนะครับ โรตารี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ เอฟ นะครับ ตัวนี้เมตรแปดนะครับ สภาพก็สวยเลยครับ นะครับ สภาพเดิมๆครับ ใบสวยๆครับ นี่นะครับ ใบถือว่าสวยๆเต็มๆเลยครับ นะครับ ครับ ก็จะเป็นเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เดินระบบไฟให้ใหม่นะครับ ไปฟังเสียงเครื่องดูครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไมล์เดิมด้วยนะครับ ไมล์เดิมนะครับ สองพันสอง นะครับ เดี๋ยวเช็คระบบไฟให้นะครับ แต่ออกนะครับ แต่ออก โอเค ดู ดูด้านในครับผม นี่นะครับ เครื่องด้านในก็ แห้งๆเดิมๆครับ มาเดิมๆครับ นะครับ มาร์กเดิมครับ นะครับ ดูครับว่า มีควันไอไหมนะครับ เครื่องดีเลยล่ะครับ นี่ครับ เครื่องแจ๋วๆเลยครับ นะครับ เครื่องมาเดิมๆเลยครับ โอเคดูน้ำครับผม ครับ นิ่งๆครับ น้ำปกตินะครับ นี่นะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องเดิมครับผม นะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ เครื่องไม่เคยเปิดนะครับ ตัวนี้ เดิมๆครับ สีสันเดิมๆครับผม ครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ ซีลหน้าซีลหลัง ซีลด้านท้ายก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกทีครับ ระบบรั่วซึม ระบบไฟนะครับ แล้วก็พวกของเหลวนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมนะครับ ได้ สี่สิบห้า ดี ไอ อุปกรณ์ สามชิ้นนะครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่นะครับ แต่ก็ออกปกตินะครับ เดี๋ยวลองดูการทำงานเลยครับ เดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงให้เบิ้งนะปกติป่ะบ่ต้องคันเร่งเด้อ ขึ้นไปเกต ขึ้นลงเร็วนะครับ ยัง อ่าดูด้านท้ายนะครับขึ้นลง ปกตินะครับถือว่าปั๊มดีเลยครับ ครับไฟเบรกออกนะครับเหลือไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับขึ้นลงปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูโฟเลยครับ เครื่องดีเลยนะครับตัวนี้ยางดีสี่เส้นครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านลังโรตารี่ครับ หลักๆถือว่าเครื่องดีเลยแหละครับตัวนี้นะฮะ ยางดีสี่เส้นครับ ระบบไฟผมเก็บให้ใหม่นะครับไล่ให้ใหม่ ระบบรั่วซึมเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับ ครับ นะครับนี่นะครับโฟวิน โอ้ถือว่าเครื่องแรงใช้ได้เลยครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ Direct Injection ครับตัวนี้ นะครับเป็นสี่ห้าคอดำนะครับนี่ครับโฟวินทำงาน อ่าอีกสักรอบครับผม ครับ อ่า แจ๋วเลยล่ะครับ นะครับ โฟวินทำงานปกติครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม นะครับ ครับเครื่องไม่มีควันไอนะครับน้ำปกตินะครับ ไฟผมเช็คให้นะครับยางดีสี่เส้น นะครับ พวกกอง ต่างๆ เปลี่ยนใหม่ให้ครับ เช็คจุดรั่วซึมให้ครับ นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครับ เดินระบบไฟให้ใหม่ครับผม สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ ผ่านตัวนั้นเปลี่ยนใบให้ครับตัวนั้นนะครับ ใบแรกรู้สึกว่า จะบิ่นนิดนึงนะครับ หลักๆก็ สวยเลยแหละครับสวยเลยนะครับ นี่นะครับวิ่งไม่มีหอนนะครับเกียร์ ลมเข้าไมค์หน่อยขออภัยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าไฮดรอลิกสมบูรณ์เลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ วิ่งก็ไม่มีเกียร์หอนนะครับตัวนี้ ยางก็ถือว่าโอเคนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับผม ร้านสมคิดการค้านะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นะครับติดถนนขอนแก่นโพนทองยางตลาดบ้านบ่อครับ ครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ครับผมใครสนใจติดต่อได้เลยครับ มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ